สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆ คนเลยนะคะลูก เป็นยังไงกันบ้างคะมีใครได้เรียนไลฟ์สดกับเหล่าซือบ้างเอ่ยอ๋อถ้าใครได้เรียนไลฟ์สดของเหล่าซือก็อาจจะมีได้การตอบคำถามชิงคะแนนกันเนาะ แต่ว่าใครยังเรียนไม่ทันด้วยความว่าไม่สะดวกเนาะในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้เหล่าซือก็มีคลิปเกี่ยวกับเนื้อหาที่เหล่าซือสอนในไลฟ์วันนี้นะคะสำหรับคนที่เรียนในไลฟ์แล้วเหล่าซือก็อยากจะให้กลับมาทบทวนเหมือนกัน เพราะว่าในการไลฟ์เรามีการอาจจะมีบกพร่องอาจจะไม่เชิงสู่ก็คือไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ในส่วนของคำศัพท์วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะเน้นให้เป็นพิเศษเนื่องจากว่าอะไรคะ อย่างที่เหล่าซือเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเหล่าซืออยากจะให้นักเรียนจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ในส่วนของการอ่านนะคะเหล่าซือก็จะสอนให้เมื่อเราเจอกันในชั้นเรียนนะคะลูก เพราะว่าเหล่าซือจะได้ดูว่านักเรียนแต่ละคนออกเสียงเป็นยังไง อ่านออกเสียงถูกหรือผิดนะคะ และในการอ่านมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ ตอนนี้เราเรียนในช่วงของการเรียนออนไลน์เหล่าซือก็จะสอนในเรื่องของเชิงสือให้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ให้ก่อนนะลูกนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปเรียนเรื่องของเชิงสือกันก่อนเลยดีกว่าไหมสัปดาห์ที่แล้วเหล่าซือสอนอะไรบ้างคำศัพท์อะไรบ้างจำกันได้ไหมเอ่ย มีใครจำกันได้ไหมคะจำได้ไม่ได้เราไปดูกันเลยดีกว่าคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทบทวนคำศัพท์ค่ะนักเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ เอ๊ะคำนี้มีใครอ่านได้หรือเปล่าคะ คุ้นไหมคะคำนี้อ่านว่ายังไงคะ怎么怎么怎么แปลว่าอะไรคะลูก มีใครจำได้หรือเปล่า怎么มีความหมายว่ายังไงคะ怎么เอ๊ะมีความหมายว่ายังไงนะ怎么แปลว่าเป็นอย่างไรนะคะ怎么นี้怎么คุณเป็นอย่างไรคำต่อมาคำนี้อ่านว่ายังไงเอ่ยอ่านว่าโถ 头跟我读อ่านตามเหล่าซือสิ头ค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ头แปลว่าอะไรลูก คำนี้สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้ว 头แปลว่าศีรษะนะคะ头头โอเคเอามาดูคำต่อมาคำนี้ค่ะ อ่านว่ายังไงคะ อ่านออกเสียงว่าท้อง ท้อง跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ ท้อง เก่งมากค่ะ ท้องมีความหมายว่ายังไงคะลูก มีใครจำได้ไหมเอ่ย ท้องแปลว่า ปวด เจ็บนะคะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลย อ่ะ ดูอีกหนึ่งคำ <coughs> คำนี้ เราซื้อคอแห้ง คำนี้อ่านว่ายังไงลูก อ่านออกเสียงว่า ตู้จืตู้จื跟我读อ่านตามเหล่าซือนะ ตู้จืตู้จืแปลว่าอะไรลูก ตู้จืแปลว่าท้องนะคะ ท้องพุงเรานี่นะ ใครมีพุง คำต่อมา คำนี้ อ่านออกเสียงว่าหยาหยา跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะหยา เก่งมากค่ะหยามีความหมายว่า ฟันนะคะ ฟัน มีใครมีหยาหรือเปล่า ทุกคนก็ต้องมีหยาใช่ไหม ไม่งั้นก็เคี้ยวข้าวไม่ได้ใช่ไหมลูก โอเค คำต่อมาคำนี้感冒感冒跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ感冒เก่งมากค่ะ感冒แปลว่า เป็นหวัดนะคะ ช่วงนี้อากาศแบบนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยนักเรียนก็อย่าลืมนะ ระวังจะเป็นกานเมานะลูก ระวังด้วย คำต่อมาลูก คำนี้ไหนใครอ่านได้ อ่านให้เหล่าซือชื่นใจหน่อยเร็ว อ่านออกเสียงว่า หาย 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 ออกเสียงเหมือนว่าหายนะลูก แต่ความหมายไม่เหมือนในภาษาไทยที่แปลว่าหายนะ หายแปลว่ายัง หายแปลว่ายัง คำต่อมาลูก คำนี้ค่ะ อ่านออกเสียงว่ายังไงเอ่ย 有点有点儿สังเกตไหมเหล่าซือเคยบอกไปแล้วนะ ถ้ามีตัว r ให้เราออกเสียงว่าเตียนเอเตียนเอเตียนเอมันก็จะออกเสียงเหมือนเตียนหันลิ้นนะลูกเตียนเอเตียนเอเตียนเอเตียน有点儿有点儿มีความหมายว่า นิดหน่อยนะคะ โอเคคำนี้ลูกคำนี้ อ่านว่ายังไงคะ发烧跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ发烧เก่งมากค่ะ发烧มีความหมายว่า เป็นไข้นะคะ发烧โอเค ต่อมาเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้เลยเรามารู้จักกับคำศัพท์ของวันนี้กันเลยดีกว่า ไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยคำนี้อ่านว่า天气天气跟我读อ่านตามเราซื้อนะคะ天气เก่งมากค่ะ天气แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูกแปลว่าสภาพอากาศนะคะ天气โอเคจำด้วยนะลูกนะคำต่อมาคำว่า怎么样怎么样跟我读อ่านตามเราซื้อค่ะ怎么样เก่งมากค่ะ怎么样แปลว่า เป็นอย่างไรนะคะ มาดูคำต่อมากันเลยลูก คำนี้อ่านออกเสียงว่า 刮风刮风跟我读อ่านตามเราซื้อนะคะ刮风เก่งมากค่ะ刮风แปลว่าอะไรคะ刮风แปลว่า ลมพัดนะคะ刮风นะลูก ไปดูคำต่อมากันเลยดีกว่า คำนี้ออกเสียงว่า了了跟我读อ่านตามเราซื้อนะคะ了เก่งมากค่ะ了มีความหมายว่าร้อนนะคะลูก คำนี้ อ่านออกเสียงว่า下雨下雨跟我读อ่านตามเราซื้อนะคะ下雨เก่งมากค่ะ下雨แปลว่าฝนตกนะคะ อ่ะคำนี้ออกเสียงว่าเหลียงควายเหลียงควาย跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะเหลียงควายเก่งมากค่ะเหลียงควายมีความหมายว่ายังไงคะเหลียงควายแปลว่าเย็นสบายนะลูกเหลียงควายโอเค ไปดูคำต่อมาคำนี้下雨下雨跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ下雨เก่งมากค่ะ下雨แปลว่าหิมะตกนะลูกคำต่อมาเลยคำนี้อ่านออกเสียงว่า冷冷跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ冷เก่งมากค่ะ冷มีความหมายว่าหนาวนะลูก冷记住เนาะจำด้วยนะคำว่า冷แปลว่าหนาวนะคะมาดูคำต่อมากันเลยคำนี้อ่านออกเสียงว่า晴天晴天跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ晴天เก่งมากค่ะ晴天แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอากาศสดใสนะคะ晴天มาดูคำต่อไปกันเลยดีกว่าคำนี้คำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าชูฝูชูฝู跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะชูฝูชูฝูแปลว่าสบายนะคะชูฝูแปลว่าสบายสบายชีวิตนี้สบายสบายสบายในที่นี้นะลูกเกี่ยวกับอากาศนะลูกนะหลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วต่อมาเหล่าซือมีประโยคภาษาจีนมาให้นักเรียนแปลไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยดีกว่ามาดูประโยคนี้กันเลยประโยคนี้อ่านออกเสียงว่า今天气怎么样今天气怎么样今天气怎么样 มีความหมายว่า วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ今天气怎么样 เป็นคำถามที่ถามว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงคะ ประมาณนั้นนะลูก ต่อมาประโยคนี้เป็นการตอบ บอกว่า今天刮风不热今天刮风不热 มีความหมายว่า วันนี้ลมพัดไม่ร้อน今天刮风刮风แปลว่าลมพัดใช่ไหมลูกนะ不热แปลว่าไม่ร้อนนะ热แปลว่าร้อนใช่ไหมถ้ามีคำว่าปู้มาเข้ามาก็แปลว่าไม่ร้อนนะลูกนะ ประโยคต่อมานะคะ ประโยคนี้ออกเสียงว่า今天下雨很凉快今天下雨很凉快今天下雨很凉快มีความหมายว่า วันนี้ฝนตกเย็นสบายนะคะ ประโยคต่อมานะคะ ประโยคนี้อ่านออกเสียงว่า今天下雪很冷今天下雪很冷ประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า วันนี้หิมะตก หนาวมาก很冷แปลว่าหนาวมาก มาดูประโยคนี้ประโยคสุดท้ายแล้ว ประโยคนี้นะออกเสียงว่า今天晴天不冷也不热很舒服今天晴天不冷也不热很舒服ประโยคนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะ ประโยคนี้นะคะมีความหมายว่าวันนี้อากาศสดใส ไม่หนาวไม่ร้อน สบายสบาย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เหล่าซือสอนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้าใครไม่ทันไลฟ์สดที่เหล่าซือสอนก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถกลับมาเรียนในคลิปนี้ได้เลย เหล่าซือสอนเหมือนตอนที่ไลฟ์เลย แต่ว่าในการที่ใครได้เข้าไลฟ์นะลูกก็กลับมาทบทวนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าในไลฟ์มันอาจจะไม่ละเอียดเท่าในคลิปนี้นะคะ และถ้าหากว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการออกเสียงไม่แน่ใจนะลูกว่าออกเสียงถูกหรือผิด หนูสามารถอัดเสียงตัวเองนะลูก อัดคลิปตัวเองนะ แอดมาถามเหล่าซือได้เลย นี่ตามนี้เลย ใครยังไม่มี QR code ไลน์ส่วนตัวเหล่าซือนักเรียนสามารถสแกน QR code นะคะ แล้วก็ส่งมาถามเหล่าซือว่าเหล่าซือคะหนู อ่านออกเสียงถูกไหมหรืออะไรยังไง หรือว่าใครมีปัญหาอะไรในส่วนของ ภาษาจีนที่เรียนวันนี้นะคะ สามารถทักมาถามเหล่าซือได้นะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ต้องขออภัยนะคะ ในความที่ไม่สะดวกเท่าไหร่ในการไลฟ์นะคะ หรือว่าเหล่าซืออาจจะใช้คำพูด ไม่ถูกไม่ควรยังไงก็ขออภัยผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ